สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คัมภีร์หมากฮอสแฟนเพจทางด้าน Facebook นะครับ เป็นเพจเกี่ยวกับ วิธีการเดินหมากฮอสแนวทางการเล่นหมากฮอสแต้มดีๆแต้มเด็ดแนวทางการเดินแนวทางการแก้หมากจะรวมอยู่ที่ตรงนี้นะครับ คัมภีร์หมากฮอสแฟนเพจ ก็จะนำเสนอวิดีโอชุดนี้เป็นชุดแรกอย่างเป็นทางการนะครับเราจะมีแต้ม มาตรฐานเดินก่อนพบกับย่อสั้นเดินหลังซึ่งเป็นแต้มที่เป็นปฐมบทเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับการเดินหมากฮอส ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานพบย่อสั้นมาตรฐานพบ3ตัวเรียงมาตรฐานพบกองโจรมาตรฐานพบตัดข้างมาตรฐานพบตัดหน้า มาตรฐานพบผสมจระเข้หรือว่ามาตรฐานพบค้างคาวเดี๋ยวจะติดตามมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้เรามาเริ่มที่มาตรฐานพบย่อสั้น ในบางแยกบางตอนก่อนนะครับขึ้นไปนะครับ คนที่เล่นหมากฮอสออนไลน์หรือเล่นหมากฮอสออฟไลน์หรือเล่นกันเฉยๆนี่ก็จะเจอ แต้มนี้บ่อย อาจจะขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วมาเป็นอย่างนี้ก็เรียกว่าย่อสั้นเหมือนกัน หรืออาจจะขึ้นแบบนี้ก็ได้ แล้วค่อยมาเป็นแบบนี้ก็เป็นย่อสั้นเหมือนกันนะครับ หรือบางคนอาจจะก่อตัวเป็น5แต้มก่อนก็มีนะเป็นอย่างนี้ ขึ้นไปมาเป็นอย่างนี้ขึ้นไปแล้วค่อยมาย่อ ก็ได้เช่นกันนะครับก็เข้ารูปแบบเดิมย่อสั้นแบบนี้เรียกย่อสั้นแล้วเขาก็จะฉีกออกมาอย่างนี้ เราก็ขึ้นไปนี่ เขาก็ขึ้นมานี่นะครับเราก็เป็นทรงนี้ถ้ามาตรงนี้ก็แพ้เลยไปอย่างนี้เลยนะครับ โอเค ถึงเขาจะฆ่าฮอตเราก็ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวต่อปุ๊บก็ชนะปั๊บเลยนะครับ มาดักก็ไม่ทันพอดักปุ๊บเราก็ไปนู่นเลยอันนี้ก็ชนะเห็นเห็นเนาะแยกแรกนะครับ อาจจะไม่ยาวนะครับอาจจะปล่อยเป็น EP นะอันนี้คือ EP ที่1กรณีที่เขามานี่นะครับ ทีนี้ กรณีที่เขา มาตรงนี้ เราก็ขึ้นไปนี่นะครับ ให้เขาฉีกอย่างนี้ ขึ้นมานี่ก็ต่อไว้นะครับ ต่อไว้ ถ้าเขาขึ้นมานี่ก็เข้ากินฟรีอันนี้ก็ชนะอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าเขาขึ้นมานี่ล่ะเราก็ไปนี่เขาก็ปิดนะครับเราก็ไปนี่เขาก็ลงมาเราก็มานี่เขาก็จะเข้ามากินฟรีตัวนี้ตัวหมายเลข24นี้เขาก็ขึ้นมานี่เราก็ปล่อยนี่เลย อันนี้ก็ได้อีกแยกหนึ่งนะครับ เขาก็จะหนีมาเข้าฮอตเราก็ต่อ2เลย อันนี้ก็จะชนะไปนะครับ มีแยกสวยๆงามๆเยอะนะครับ สำหรับแต้มนี้ ขึ้นมาตรงนี้ก็แพ้เนาะถ้าขึ้นมานี่ล่ะขึ้นมานี่ก็ไปนี่ แล้วถ้าขึ้นมานี่ล่ะขึ้นมานี่ก็ เบียดนี่นะครับ ถ้าเขาต่อไว้ล่ะ ต่อไว้เราก็ไปนี่นะครับถ้าเขาขึ้นมานี่เราก็ต่อ2ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับอันนี้เราก็จะชนะไป ทีนี้ขึ้นไหนได้อีก ถ้าเขามานี่มานี่อีกสักแยกหนึ่ง ไปนี่ ต่อตวัดนี้อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง เราไปนี่ เรากินไปนี่เนาะเขาขึ้นมานี่เราก็ขึ้นมานี่เราไป ทีนี้ ถ้าเขาลงมานี่ล่ะเมื่อกี้นี่ขึ้นมานี่เนาะทีนี้ถ้าเขาลงมานี่ เราก็ ต่อไปนี่เลยเขาก็ปิดเขาต้องปิดเนาะเพราะว่าถ้าแลกมันไม่คุ้มแลกอย่างนี้ไม่คุ้มนะครับกินมาเรากินกลับเราเข้าได้เข้าฮอตเฉยๆนะครับ เขาต้องปิด พอปิดปุ๊บเราก็ไปนี่พอเขาลงมาเราก็ไปนี่นะครับ กินไปนี่เหมือนเดิมถ้าเขาลงมานี่เราก็มาไล่จับกินฟรีจบเลยนะครับอันนี้ก็จะชนะไป ทีนี้ ถ้าเราเดินให้เขาต่อแล้วเขาไม่ต่อเขามานี่ล่ะ เขามานี่เราก็บีบนี่นะครับถ้าเขา ปั่นมานี่เราก็ไปนี่ มานี่เราก็ไปนี่ มานี่เราก็ไปนี่นะครับ ทีนี้ถ้าต่อมานี่ล่ะ ต่อมานี่เราก็ไปนี่ ทีนี้เรา ไปนี่เขาหลบเราก็ต่อนี่ นะครับ เราก็ไปนี่เขาต่อมานี่เพื่อเข้าฮอตเขามีทางเดียวที่จะมาเราก็ไปนี่เขาลงมานี่เราก็ไปเขาลงมานี่เราก็เข้าฮอตเรียบร้อยนะครับนี่ก็จะชนะไปหรือถ้าเขาเส้นแบบนี้ แล้วลงมาเข้าฮอตให้เราต่อเลยนะให้รีบต่อเพราะฉะนั้นอย่าให้เขามาจับกินฟรีทีหลังเรารีบต่อก็พ้นตำแหน่งไปเลยชนะอยู่แล้วนะครับ ทีนี้อะไรอีก เขาขึ้นมานี่เราไปนี่เมื่อกี้เขาเหวี่ยงนี่เนาะสมมติว่าเขาเหวี่ยงอีกสักทีหนึ่ง เหวี่ยงสักทีหนึ่งทีนี้เราก็ขึ้นไปนะครับ ถ้าเขาขึ้นมานี่ล่ะเราก็ไปถ้าเขาขึ้นมานี่เราก็ไปนะครับรอต่อสองอย่างเดียวเลยไม่มีตัวกั้นได้เลยนะ ดีที่สุดก็อาจจะมานี่แล้วก็ลงมานี่นะครับ ลงมานี่ปุ๊บเราก็ เขาอาจจะต่อมาต่อสองเรา รอมาต่อสองเราก็ต่อไปก่อนนะครับต่อไปก่อนอย่างนี้ ลงมานี่ก็ไปลงมานี่ก็ ขึ้นไปกินก็ชนะเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็ ถ้าเกิดว่าเขาเข้ากินนี่ปุ๊บ กินมานี่ก็แพ้เราเข้ากินร่วมไม่ได้นะครับเราเข้ากินตำแหน่งนี้เข้ากินร่วมไม่ได้อาจจะดีที่สุดก็คือมานี่นะครับ มานี่สุดก็ ถ้ามาเข้าจับกินนี่ก็ไม่ได้นะครับไปกระดานก็ไม่ยากนะครับตรงนี้ไปกระดานไม่ยาก จังหวะไหนอีก ไปนี่นะครับขึ้นมานี่มานี่ขึ้นมานี่ ไปนี่ทีนี้ไม่เหวี่ยงไม่เหวี่ยงแล้วต่อมาทรงนี้ ต่อมาทรงนี้ไปนี่ หลบมานี่ ไปนี่ เข้ากินนี่ เข้ากินนี่เราก็ต่อนะครับต่อไว้ ทีนี้เขาต่อลงมานะครับต่อลงมาไปนี่ลงมานี่เราก็ต่อไว้ ต่อไว้ทรงนี้นะครับ ถ้าต่อยิ่งแพ้นะ ถ้ามานี่ก็ไป มานี่ก็ไป มานี่ก็ไปนี่ ถ้ามานี่ก็โดน2นะครับ แต่ถ้าลงมานี่ เราก็มาพาตัวนี้มานี่ แต่ถ้าเข้ามาเข้าฮอตเราก็ไปเลยนะครับ แต่ถ้าเขาไม่เข้าฮอตเข้ามานี่เราก็ไปนี่ให้กิน แล้วก็นี่ให้กิน อย่างนี้เราก็จะชนะไปนะครับ เอา เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งพอดีผมเล่นจนมันชนะนะครับโทษที <laughs> โทษทีเล่นจนมันชนะจริงๆต้องไม่เล่นให้มันชนะนะครับเดี๋ยวมันจะ กดมาเริ่มใหม่ยากโอเคโทษทีนะครับ อีกสักแยกหนึ่งเนาะอีกสักแยกหนึ่งก่อนจบวิดีโอ มานี่ไป มานี่ไป ต่อขึ้นมานะครับอันนี้ EP ที่1นะครับเริ่มต้นเปิดฉากสวัสดีทักทายเฉยๆนะครับยังไม่ได้ลงลึกมากนะครับไปนี่มานี่ ไปนี่มานี่โอเค ยังไม่ลงลึกมากไป มานี่ ปุ๊บอย่างนี้ ปุ๊บอย่างนี้นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ คัมภีร์หมากฮอสแฟนเพจนะครับก็ วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ มาตรงไหนได้อีกมานี่มานี่ไป มานี่ไปนะครับ ถ้ามานี่เราก็ดักสายกลางอันนี้ก็เรียบร้อย แต่ถ้าเขาลงมานี่เราก็เอาฮอตมาจับนี่ อันนี้ก็ชนะไปเรียบร้อยครับผมขอบคุณครับสำหรับ วิดีโอชุดนี้ก็ประมาณ8นาทีครับผมโอเคครับ